มากหัวร้อนดูดิ
เริ่มหัวร้อนแล้วนะ
เฮ้ยโถนเราต้องไปฆ่าคนอื่นทำไมเรามาฆ่ากันเองวะ
เริ่มหัวร้อนแล้วนะ
เฮ้ย โดนจับแยกอยู่ดี เนี่ยพี่ต้องเอาไอ้โถนลงมาอยู่กับผม <laughs> โอ้โห
เอาเฮ้ยพี่ฝั่งโน้นมีเวล41นะ
เอ้า
โอ้โ
พี่เราไปลุม
เฮ้ย
ห
เขาได้ไงเนี่ย
ลืมไอ้มีน
อุ้ยพี่ครับ ข้างล่างเขาเสียเปรียบปะเนี่ย
ทิ้งไอ้มีนเลย
เออพี่ต้องเอาไอ้โถนมาอยู่กับผมแล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเรา35พี่ตอนเนี้ย
เพิ่งอัพ
โอ้โห
โอ้โห
skill มาเมื่อกี้ยังไม่ทันซ้อมเลย
โอ้โหแล้วแมวสองตัว
ฝั่ง ฝั่งนี้จะเล่นยังไงฝั่งเนี้ย
เล่นยังไงวะ
เล่น
กลัวเลยเอาอะไรไปสู้กันดีทุกคน
เฮ้ยแพนด้าระดับโหดประการ
เอาใจไปสู้อะประมาณนี้
แมตช์สตาร์ทแล้วฮะ
อื้อหือ บอกโหดพระการโดนใบกาอะไรกระทืบเมื่อกี้ <laughs> สองตัว
ทำไม SP มานามันขึ้นช้าจังวะ
อยู่ไหนกัน
โหของอย่างหนักเลย
ตรงนี้ภารกิจเราคือ DirenmaTV ต้องตายนะ
เออเราต้องฆ่าDirenmaTVวะ ไหวละ เฮ้ย
โอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนมใจเย็น
ใจเย็นนม
อ้าวหลับ
ใจเย็นนม
เฮ้ยไม่ตายได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ยแพนด้า
อือ
อ้าวแพนด้าเป็นไรตายวะนะ
ใจเย็น อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ๊ตวนลูป โอ๊ตวนลู ป
Over Swing combo
เหยียบไปหามาเว้ย
โอเค อย่างน้อยผม
Over Swing combo
โอ้โห ดบไม่ทัน โคตรแรง
เอาเรา ตกเฉย
เฮ้ย
Over Swing combo อะไรแบบนี้
ช้าง่ายจังเลย
โอ้โห
เก็บเหรียญไม่ได้ละ อ่ะอีกรอบอีกรอบมาเดี๋ยวให้แก้มือ
พี่เพียวมันก็ขี้โกง
โอเคเดี๋ยวให้แก้มือนะทุกคน
โอ้โห
ถ่ายคลิปไว้มั่งวะอย่างเงี้ยหาเลยเว้ย ถ่ายบรรยากาศสดๆเสียงสดๆเลย
ถ่ายไปแล้วครับผมเดี๋ยวจะลงช่องฮะ
เอาเสียงสดๆเลยนะเอาเสียงอย่างนี้เลยฮะ
ซัดกัน ขอเสียงทุกคนฮะ
เฮ้ยฝั่ง
อุ้ยขอโทษทีฮะกดผิดกดผิด กดผิด
เฮ้ยฝั่งพี่ออฟเฉย
มายังไงวะ ขาดอีกหนึ่งมายังไงวะ
พี่คุณชายมีนนะพี่คุณชายมีนต้องอยู่ฝั่งบนนี่พี่
เอายำลงมาข้างล่างมาพี่
ไม่ใช่มันมีคนยัง
โอ้เฮ้ยเอาไอ้โถนเรียกตัวกู
มันยังมีคนมันยังไม่เข้านะแป๊บนึง
อุ้ย ใครก็ <laughs> ใครเอาตุ่นมา
เฮ้ย
ตุ่น
เฮ้ย
ใครเอาตุ่นมา
มาจากไหนอะพี่
ส่วนไอ้นั่นหรือเปล่าหุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเขาถึงเอาตุ่นมาได้
ตุ่นกิวเราชื่อไม่คุ้นเลย
เออนั่นดิ
อยู่กิวเก้าคิงแน่เลย เพื่อเป็นการแบบไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน
พี่จะกดเลยใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็มีแมวด้วยว่ะ
ไม่
หายไป
ฝั่งนี้มีเวล
พี่
คนหนึ่ง
41นะพี่ฝั่งนี้มีเวล41นะพี่
เออมีซีเอ็ดคนนึงนะพี่
ไม่คือผมต้องอยู่ฝั่งที่มีคนเยอะเว้ยพี่
มี
ใช่ ใช่ใช่นั่นเอา เพื่อเป็นการไม่เสียเปรียบได้เปรียบนะ
ตุนมาก็ได้พี่
ให้ตุ่นตัวหนึ่งมา โอเคปะ
<laughs> แยกผมไก่โถนเหมือนเดิม
เอาคุณชายเมนมาเนี่ย
เขาไม่ยอมให้คู่กันจริงๆ
จบ
เขาไม่ยอมให้
มันได้เปรียบเสียเปรียบตรงไหนวะพี่
<laughs> เขาไม่ยอมให้เราคู่กันจริง
เจอตุนเจอตุนไคเซอร์แน่วะพี่เจอตุนไคเซอร์
ไคเซอร์กลัวอะไรเรามีใบกากี่ตัว
กิวอะไรกิวอะไร
โอ้โหทีมผม ไหวไหมเนี่ย
กิวอะไร กิวอะไรกิวอะไร
เป็นสภาพแม่งกดไคเซอร์ว่าจริงนี่จบเฮนะ
ไอฝั่งตรงข้ามกิวอะไรเก้าคิงปะ
ไคเซอร์
ไอตุ่นอะ ตุ่นมาจากไหนวะ เงี้ยว กิวอะไรวะเนี่ย
โถน1-1นี่ป่ะมาโถน
ใจเย็นเพื่อน
เจอหน้าโถนนี่ต้องซัดไว้ก่อนว่ะ
มึงไปซัดคนอื่นก่อนเข้ามาซัดกู
เก็บแมวก่อนเลยอ่ะเก็บแมวก่อนเลย
อุ้ยอย่างนี้ต้องเก็บตุนก่อนแล้วแหละผมว่า
ปั่นไม่โดนวะเฮ้ย
โถนปล่อยไว้ที่หลังหมด
อุ้ยอุ้ยเฮียสามเหลี่ยม โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระโถนที่เดียวดับเลย
เฮ้ยเอ้าล่วงโอ้โห ผมล่วงแล้วครับทุกคน
ไอ สองศพสองศพ
อุ้ยชิบหายล้ม โอ้โหโดนคอมโบตุนป้อมอีก
โอ๊ตวนลูปอยู่เก้าคิง
หลับ
เอ้า คุณชายมีนไปเกียนไหนมาเนี่ย <laughs> ชุด 4,000 ครับผมคุณภาพ
เอาแล้วคุณชายมีนคุณกระทืบว่ะ
โอ้โหฝั่งนู้นกี่ตัว
เดินมอบเดินไปมอบ
เดินไปมอบเลย โอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โห
มี
กิวอะไรแบล็กสกาย
มีโดดหลบไปที่
เฮ้อ เศร้าเศร้าหงอยหงอย รู้สึกว่าใบเราจะหายไปคนหนึ่งเปล่าวะ
หายพี่หาย
แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้โห นอนแล้วมั้ง
กี่โมงเนี่ย
เอาวอร์ด
5 ทุ่มละ 5 ทุ่มครึ่ง
วาการดา โอเคเดี๋ยวได้เวลานอนแล้วล่ะ พรุ่งนี้ทำงานเช้าโอเคเดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้นะฮะ
เฮ้ยพี่
รับสมัครคนเข้ากิลด์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เห็น คลิปนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน